สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำฟาร์ม Enderman กันนะครับผมในโลก DN นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ได้เตรียมของมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มทำการก็ผมจะต่อบล็อกออกมาจากเกาะ DN เนี่ยประมาณ 200 บล็อกนะครับผมก็คือบล็อก 3 กองนะครับผมที่ใช้จะต่อเนาะจะได้ไม่ต้องนับยุ่งยากนะครับ ถ้าวางหมด 3 กองก็คือ 200 บล็อก นะผมก็จะเริ่มต่อบล็อกออกมาก่อนนะครับผม โดยที่เหตุผลที่เราที่จะต้องต่อบล็อกออกมานะครับ เพื่อเราเนี่ย ต้องการ Enderman ให้มันเกิดแบบประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต้องการให้มันเกิดเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมเราก็เลยจำต้อง ต่อบล็อกออกมานะครับ จากเกาะ DN เนี่ยให้มันมากกว่า 128 บล็อกนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าพวก Enderman บนเกาะ DN เนี่ยมัน respawn หายไปนั่นเองนะครับผม เพราะว่าการที่ เจ้า Enderman นะครับจำนวน Enderman ที่อยู่บนพื้นผิวนะครับผมก็คือบนบล็อกพวกเนี่ยนะครับ ในระยะ 128 บล็อกเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมี Enderman บางส่วนเนี่ยที่มันยังอยู่บนเกาะ Enderman นะครับผมจำนวน Enderman ที่เกิดได้ในฟาร์มเราเนี่ยมันก็จะลดลงนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องต่อออกมานะเพื่อที่จะได้ให้มันเกิดเยอะๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจต่อแบบผมเนี่ยมันก็สามารถทำได้อีกแบบหนึ่งนะก็คือ ทำฟาร์ม Enderman บนเกาะปกติเลยนะครับผมแล้วก็ วางแบบระยะขอบฟาร์มแบบเหมือนทำในนี้เลยนะแล้วก็เอาถังน้ำนะครับ ไปเทใส่ให้ทั่วเกาะเลยนะผมเจ้า Enderman เนี่ยมันจะเกิดบนน้ำไม่ได้นะครับผมก็ มันจะเป็นการเหมือนการบังคับให้เจ้า Enderman นะครับมาเกิดบริเวณฟาร์มของเราที่มันไม่มีน้ำท่วมอยู่นะครับ แบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเกาะเนี่ยน้ำมันจะท่วมเกาะนะครับผมไม่อยากให้เกาะมันน้ำท่วมผมก็เลย เลือกที่จะต่อบล็อกออกมาแบบนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าการทำแบบนี้เนี่ยมันก็เสี่ยงตายนะครับผมถ้าทำแบบนั้นมันจะง่ายกว่า ถ้าตกลงไปนี่ก็คือหมดตัวเลยนะครับไม่เหลืออะไรทั้งสิ้น ไม่สามารถที่จะเอาอะไรกลับมาได้เลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียว ตึบตึบโอเคดี ครบแล้วนะครับ3กองแล้วก็ ทำที่ยืนฟาร์มนะครับผมตรงนี้จะเป็นที่ของฟาร์มของเรานะ ตอกมาสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำข้างๆหน่อยเนาะ จะได้มีพื้นที่ในการเก็บพวกจำพวกหีบอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เพราะฟาร์มนี้เนี่ยมันจะให้ Ender Pearl เยอะมากเลยนะครับเยอะจนที่ เยอะแบบจนเราไม่รู้ว่าจะเอา Ender Pearl ไปทำอะไรนะครับผม เรียกได้ว่าเอามาโยนทิ้งลงหลุมตรงนี้ก็ยังได้นะครับมันเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมมาทำฟาร์ม Enderman เนี่ยเพราะว่า ตอนที่แล้วใช่ไหมที่ไม่ใช่ตอนแจก map อะครับเราทำเครื่องปั๊มหินใช่ไหมครับผมแล้วก็ ในการปล่อย AFK เนี่ยมันปล่อยได้นานนะครับผมแล้วก็มันจะทำให้พวก pickaxe เราเนี่ย ความทนทานมันลดลงนะครับแล้วเวลาซ่อมของเนี่ยตอนนี้ผมใช้ฟาร์ม Trident นะครับซ่อม ไปฆ่าพวกซอมบี้นะครับมันก็เป็นซอมบี้ใช่ไหมมันก็จะให้ EXP น้อยนะครับผมมันทำให้การซ่อมเนี่ย ช้านะครับ ผมก็เลยคิดว่า มาทำฟาร์ม Enderman ก่อนดีกว่านะครับตอนแรกที่ผมจะไปทำฟาร์มทองใช่ไหม ฟาร์ม Enderman เนี่ยมันทำง่ายกว่านะครับผมแล้วก็มันเป็นฟาร์มที่ให้ EXP เยอะที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยซ่อมของได้อย่างรวดเร็วนะครับผมทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวของพังแล้วนะครับเพราะว่า เรามีฟาร์ม Enderman ใช่ไหมมันมายืนตีแป๊บๆมันก็เต็มแล้วครับ มันซ่อมของได้ไวมากนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำฟาร์มทองกันที่หลังนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาทองไปทำอะไรนะครับผม โอเคปักท็อตก่อนนะให้เรียบร้อย เจ้า Enderman เริ่มเกิดแล้วนะครับผม โอเคผมก็จะทำ บริเวณฆ่า Enderman นะครับผมที่ที่ฆ่า Enderman เนี่ยผมจะทำไว้ขนาด 3x3 นะครับผมตรงนี้ผมก็จะใช้สีต่างกันหน่อยนะมันจะได้รู้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ Enderman จะถูกฆ่านะครับผม ตรงนี้เกินนะครับ แล้วเราก็ ล้อมกำแพงปิดชั้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะผมจะใช้สีตัดกันหน่อยนะมันจะได้รู้ว่า ขอบมันอยู่ประมาณไหนนะครับผมแล้วก็ เราจะต่อ scaffolding นะครับขึ้นไป28บล็อกนะครับเพื่อจะไปทำที่ที่ให้ Enderman เกิดนั่นเองนะครับ ปึ๊บมาเหลืออันนึง ผมเอามา29ใช่ไหมถ้ามันเหลืออันนึงก็แสดงว่าบล็อกมันสูง28นะครับผม ความสูงเนี่ยมันทำความสูงได้ระหว่าง24บล็อกถึง32บล็อกนะครับผม ถ้าเตี้ยกว่านี้เนี่ยหรือว่าสูงกว่านี้เนี่ยเจ้า Enderman มันจะไม่เกิดนะครับมันจะหลุดระยะของเรา โอเคตรงนี้ก็ ทำเหมือนกันครับเป็นหลุม 3x3 ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมให้ Enderman นะครับตกลงไปข้างล่างนะครับผม ให้มันไปกองกันอยู่ข้างล่างนะแล้วเราก็จะยืนฆ่ามันอยู่ข้างล่างนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะต่อบล็อกออกมานะครับผม20บล็อกนะครับแต่ละด้าน จะยาว20บล็อกนะครับผม ซึ่งเจ้า20บล็อกอันนี้ผมมั่วขึ้นมาเองนะครับ <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับว่าระยะการมองเห็นศัตรูของ Enderman เนี่ยมันกี่บล็อกนะครับแต่ผมคิดว่า มันน่าจะประมาณ20นะครับถ้าใครอยากรู้จำนวนบล็อกที่แน่นอนก็ ไปเปิดวิกิพีเดียดูนะครับมาพิมพ์ Minecraft Wikipedia ใน Google นะครับแล้วก็ไปหาหัวข้อ Enderman นะมันก็จะบอกว่า Enderman เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นศัตรูได้ไกลกี่ช่องนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ผมทำประมาณ 20 ใช่ไหมเพราะว่า 20 สองข้างเนี่ยมันก็จะเป็นการยาว 43 ช่องนะครับผมคิดว่า แพลตฟอร์มขนาด 43 ช่องเนี่ยมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ Enderman เนี่ยน่าจะเกิดเยอะอยู่ ผมก็เลยเรียกตัวเลข 20 แล้วกันนะครับ นะ ถ้าใครอยากได้ฟาร์มที่มีประสิทธิภาพแบบเต็มเหนียวก็ไปเปิดวิกิดูนะครับแล้วก็ ทำแพลตฟอร์มขนาดตามนั้นนะครับมันก็จะเกิดแบบเต็มๆเลยนะ อันนี้มันน่าจะเล็กกว่านะครับระยะที่มันมองเห็นจริงๆ ก็ประมาณนี้นะผมแล้วเดี๋ยวก็จะทำให้มันนี่นายมาเกิดไวจัง ทำให้มันเป็นแผ่นนะครับผมเพื่อที่จะให้ Enderman มันเกิดนะครับ โอเคครับเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้แพลตฟอร์มประมาณนี้นะครับก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ Enderman เนี่ยเกิดเยอะแน่นอนนะครับผม แล้วเราก็จะต้อง ลงไปทำหลุมนะครับสำหรับฆ่า Enderman ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะขัง Enderman เจ้าข้างบนไว้นะครับให้มันเนี่ยตกลงมาแล้วมันอยู่ในหลุมนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม เจ้า Enderman ที่ตกลงมาเนี่ยมันก็จะเดินเกลื่อนกลาดไปหมดนะครับดังนั้นผมแนะนำให้ทำหลุมก่อนนะครับผม ก็ต่อบล็อกนะครับขึ้นมาความสูงเนี่ย3บล็อกนะครับผม2 3ต่อขึ้นมาเป็นเสา4มุมเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาบล็อกนะครับปิด ชั้นที่3นะครับบล็อกที่3เนี่ยไปให้มันเป็นแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะขัง Enderman ไว้แล้วนะครับ Enderman เนี่ยมาสูง3บล็อกใช่ไหมครับเมื่อมันตกลงมาเนี่ยมันก็จะพยายามวิ่งออกนะครับแต่ว่ามันจะติดบล็อกบนหัวนี้ครับผม มันก็จะค้างอยู่นี้ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องให้เราเนี่ยยืนตี Enderman ฟรีนะครับผมมาเนี่ยมันเริ่มร่วงลงมาแล้วนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็ ผมจะใช้บล็อกกระจกไปก่อนแล้วกันนะครับในชั้นล่างๆเนี่ย เพื่อที่เราจะได้เห็น Enderman ตกลงมานั่นเองนะครับ และเดี๋ยวข้างบนชั้นบนๆเราค่อย เปลี่ยนไปใช้บล็อกที่มันทึบแสงนะครับเพราะว่าผมเอาบล็อกกระจกมาแค่กองเดียวนะ ก็ต่อขึ้นไปจนมันปิดไปชั้นข้างบนเลยนะครับผม Enderman เนี่ยมันตอนที่มันหล่นลงมาเนี่ย มันจะได้ไม่วาร์ปไปที่อื่นนะครับหรือว่าวาร์ปมายืนอยู่บนขอบ เจ้าตัวขอบกำแพงนี้นะครับผมมันจะตกลงไปข้างล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์เจ้าพวก Enderman ที่มันหลุดออกมาข้างล่างกัน นะฮะก็ให้มันใส่ลงมาให้มันเต็มแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมปิดบล็อกตรงนี้ด้วยนะครับผมให้มันเต็มนะ ปึ๊บปึ๊บมา ครับตรงนี้ผมต้องลง scaffolding ไปแปะ โอเคครับมันก็จะเป็นท่อให้ Enderman นะครับตกลงไปสู่ข้างล่างไม่ให้มันหนีไปไหนนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาทำไม่ใช่อันนี้สิ เราจะมาทำที่ล่อ Enderman นะครับให้มันลงหลุมกันนะครับผมก็ต้องใช้ Ender Pearl นะครับ Name Tag Minecart นะครับแล้วก็เร็วนะเพื่อจะใช้ Minecart นั่นเองนะครับผม เอ้ยนายอย่ามายุ่งกับเรานะนายเดินเล่นไปนะ เกียร์มันให้มันเดินเล่นไปนะครับผมเดี๋ยวให้มันมายุ่งกับเรานะ เดี๋ยวงานจะเข้านะครับ โอเคตรงนี้ก็ทุบทิ้งไปนะครับผมก็จะแท็กบล็อกตรงกลางไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับให้มันเป็นบล็อกตรงกลางนะศูนย์กลางของเจ้าหลุม 3x3 นี้นะครับแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมานะครับผม ความสูงนะครับ 1 2 3ความสูง ประมาณนี้เนาะ สูง กี่ชั้นเนี่ย3บล็อกนะครับผมจากพื้นแพลตฟอร์มนี้นะแล้วก็ต่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นห้องนะครับผมเราจะได้ เรียก Endermite นั่นเองนะครับ ผมลงมาวางแบบนี้ดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ล้อมห้องไปนะครับ2บล็อกนะครับ2บล็อกอย่าล้อมบล็อกเดียวนะครับเดี๋ยว Endermite นะครับมันจะกระโดดออกได้แล้วก็ ห้ามทำทางขึ้นด้วยนะครับผมถ้ามันมีทางขึ้นเนี่ยเจ้าพวก Enderman เนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาฆ่า Endermite นะครับผม โอเคแล้วเราก็เติมพลังก่อนครับเพราะว่าการใช้ Ender Pearl เราจะเสียเลือดใช่ไหมล่ะเราก็ต้องให้มันเต็มๆไว้ก่อนเนาะกันตายนั่นเองนะครับ เอา Ender Pearl มานะครับผมแล้วก็ วางเร็วไปนะครับเพื่อเตรียมที่จะขัง Endermite นั่นเอง แล้วเราก็ ปาไปครับจนกว่า ตัวแรกก็ได้เลยนะครับผม เฮ้ยถอดชุดถอดชุดถอดชุดก่อน โอเคเราก็พยายามที่ เอาให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับผมแม่มันก็ตีผมจังเลยเฮ้ย เดี๋ยวทุบบล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับเราจะได้เข็นเจ้า Endermite มาอยู่ตรงกลาง นายจะตีเราทำไมเนี่ยหยุดตีเราได้แล้วเราจะได้เข็นนายไปอยู่ตรงกลาง เนี่ยฮะ Enderman เมื่อมันเห็น Endermite นะครับผมมันก็ จะพยายามเข้ามาโจมตีนะครับมันไม่ชอบ Endermite นั่นเอง ทำไมผมเข็น Endermite ไปไม่ได้วะ เดี๋ยวลองล็อกตัวเองไว้ตรงนี้ดูนะครับผม ไปสิ Endermite จงไปอยู่ตรงกลาง มันตีกระเด้งจังโอเคครับมันอยู่ตรงกลางแล้ว ก็ใส่เกาะคืนเอ้ยจะตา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 ย เอ้ยเกือบตายครับเกือบตาย โดน Endermite นะครับแล้วก็ Enderman ตีนะครับผมเดี๋ยว รอเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับแล้วเราก็จะเอา trapdoor มาเนาะ ปึ๊บ กึบกึบกึบแล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้ง นายจะตีเราถึงไหนเนี่ย Enderman นายเจ้ากับเราใช่ไหม โอเคฮะทุบตรงนี้ทิ้งไปอย่าไปทุบบล็อกตรงกลางนะครับผมที่ใส่ Endermite ไว้นะ ถ้าเรา mark สีต่างกันเนี่ยมันก็จะสังเกตง่ายนะครับว่า Endermite เนี่ยมันจะอยู่ตรงบล็อกสีแดงนั่นเอง ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูก่อนนะว่าเจ้า Endermite มันยังอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับอย่าลืมใส่ name tag ไปด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะ respawn หายไปนะครับ ตรงนี้ก็ ติด trapdoor ลงไปนะครับผม แบบนี้นะครับเพื่อให้เจ้าพวก Enderman เนี่ยมันคิดว่า ตรงนี้มันมีบล็อกอยู่นะครับมันจะได้เดินเข้ามานะครับผมแล้วมันก็จะตกหลุมลงไปนั่นเอง ถ้าเราไม่มี trapdoor เนี่ยมันก็ตกลงไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอกาสตกเนี่ยมันจะยาก มันเห็น Endermite ไหมอ่ะเดี๋ยวผมรอดูเจ้า Enderman ตัวนี้ก่อนนะ หรือว่ามันสูงไปหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะครับเรียบร้อยครับลงไปแล้ว โอเคฮะเราก็ลงไปจัดการข้างล่างนะครับผมข้างบนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลงไปเอา scaffolding ออกเนาะแล้วเดี๋ยวเจ้าพวก Enderman เนี่ยมันก็จะ อยู่ในระยะ spawn นะครับมันก็จะเกิดแล้วมันก็จะร่วงลงมาข้างล่างรัวๆนะครับผม ตรงนี้ผมก็จะปิดไว้หน่อยหนึ่งนะครับกันเรากระเด็นตกลงไปนะครับเพื่อว่าเจ้า Enderman เนี่ยมันไล่ทุบเรานะครับผม ปลอดภัยไว้นิดนึงนะครับ ขยับไปหน่อยสิดีมาก อ้าว เดี๋ยวนะมันทะลุออกมาได้ด้วยเหรอมันทะลุออกมาจากอะไรเนี่ยหรือว่าทะลุออกมาจากช่องพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดช่องพวกนี้ออกให้หมดก่อนแล้วก็ปิด trapdoor ไปแล้วกันเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทะลุออกมาเพราะอะไรนะครับผม trapdoor เราไม่พอเนาะ อ่ะ โอเคช่องนี้ก็น่าจะเข้าไปเอาเลเวลได้อยู่นะน่าจะถึง ผมสงสัยว่าทำไมมันทะลุ ได้ไงนะครับเฮ้ยมันทะลุบล็อกคอนกรีตได้เหรอ เฮ้ยพวกนายทะลุบล็อกคอนกรีตได้ปะเนี่ย ทำไมมันเดินออกมาหมดเลยแล้วเนี่ย โอเคครับงั้น เราก็จะเอาถังน้ำมาราดนะครับผม เอาถังน้ำมาราดเพื่ออะไรนะครับเพื่อกันเจ้าพวก Enderman เกิดนั่นเองนะครับ นะครับเมื่อเจอน้ำเข้าไป Enderman มันก็จะพยายามหนีนะครับมันไม่ชอบน้ำนะแล้วมันก็เกิดในน้ำไม่ได้ด้วยนะครับเวลามันลงน้ำเนี่ยมันก็จะโดน damage ด้วยนะครับผม แต่ผมยังสงสัยอยู่ตรงที่ Enderman มันทะลุออกมานะครับ แบบนี้ฟาร์มเราจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม มันก็ติดอยู่นะแล้วไอ้พวกนี้มันออกมาได้ยังไงล่ะเนี่ย หรือว่ามันอาจจะเป็นตัวที่มาจากทางนู้นก็ได้นะครับมันไปเกิดข้างหลังเนาะแล้วก็ วาร์ปมาตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ มันก็ออกมาตอนที่เรายังไม่ได้ทำที่ขังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองจัดการมันให้หมดแล้วก็ดูมันว่า มันจะออกมาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับมันไม่ออกมาแล้วแสดงว่ามันเป็นพวกที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผม ขยายทางเพิ่มไว้หน่อยนะครับกันตกตายเนาะ เดี๋ยวงานจะเข้านะครับตกตายแถวนี้ แล้วก็ พวกนายไปเกิดบนขอบทำไมล่ะเนี่ย ลงไป ลงไปนะ เดี๋ยวผมจะลอง AFK แล้วก็จะลองฟาร์มเจ้าอันนี้ดูสัก10นาทีแล้วกันนะครับว่ามันจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับยืนตีแป๊บหนึ่งมันก็ได้แป๊บเดียวนะครับเวล17แล้วไม่ถึง10นาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแก้ฟาร์มหน่อยนึงนะครับ ผมสังเกตว่ามันมีพวกเจ้า Enderman เนี่ยมาเกิดบนขอบไอ้พวกนี้แล้วก็ทางเดินเนี่ยเยอะเกินไปนะครับฉะนั้นผมเนี่ย จะกลับไปบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา bottom นะครับมาปูให้หมดเลยนะครับไอ้พวกนี้มันจะได้ไม่เกิดนะครับผม คิดว่าน่าจะเหมือน creeper นะครับ น่าจะหลักการเดียวกันเพราะว่าเจ้าพวก creeper แล้วก็พวกซอมบี้แมงมุมเนี่ยมันเกิดบน bottom ไม่ได้นะครับ ถ้าเราเอามาปูเนี่ยในนี้ให้หมดอะผมคิดว่า Enderman มันก็น่าจะเกิดไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะต้องมาลองดูนะครับว่ามันจะเกิดได้หรือเปล่า โอเคครับผมเอาปุ่มมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า เจ้า Enderman เนี่ยมันยังเกิดอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยผมใส่ปีกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดพลุไว้ เพราะผมจะเดินถอยหลังนะครับ แล้วก็จะวางปุ่ม ไม่ได้ดิ มันวางไม่โดนทุกบล็อกเนาะ โอเคอะได้แล้ว เดี๋ยวคลิกรัวๆเอา เผื่อเราไปชน Enderman แบบนี้ครับ แล้วมันก็ตัวเรา ลื่นนะครับ ตกลงไปตายนี่เราจะได้จุดพลุแล้วก็บินขึ้นมาได้นะครับ ผมจะวางไว้เป็นทางเลยนะครับผม แล้วเราจะดูกันว่า Enderman เนี่ยมันจะมาเกิดหรือเปล่า คิดว่าน่าจะพอนะครับกับปุ่ม4กอง เพราะว่า ทางเราต่อเนี่ยเรา ต่อมา3กองใช่ไหมมันก็จะถึงตัวฟาร์มเรานะครับ แล้วก็ อีกกองนึงเนี่ยเอามาติดตรงตัวฟาร์มน่าจะพอนะครับ ตรงขอบฟาร์มมันน่าจะใช้นิดเดียว โอเค ติดไปบริเวณนี้ก็ติดให้ทั่วนะครับผม เดี๋ยวมันเกิดบนขอบฟาร์มสนุกสนานเลย <laughs> นายขยับไปหน่อย <laughs> ล่วงลงไปตาย โอ้เหลือ5อันพอดีนะครับ เกือบจะไม่พอ งั้นก็เอา5อันมาติดตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เคลียร์พวกนี้ออกไปนะครับ โอเค แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเค คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดนะครับผม เพราะว่าเห็นไหมครับ บนทางเดินที่ Enderman มันเกิดกันเยอะๆเนี่ย มันไม่เกิดเลยนะครับผม ถ้าตรงนั้นมันไม่เกิดบนขอบก็ไม่น่าจะเกิดนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เป็นที่ตี Enderman นะครับ ก็เสร็จนะครับผมฟาร์ม Enderman ของเรา หลักการฟาร์มสร้างฟาร์ม Enderman เนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือ จะใช้ Endermite นะครับในการล่อ Enderman ให้ลงหลุมนะครับ ไม่ว่าจะฟาร์มรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย ใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับผม มันจะต่างกันแค่ ตัวแพลตฟอร์มที่ใช้ ที่ให้เกิด Enderman นะครับ ว่าเราจะให้ Enderman เนี่ยเกิดแบบไหนนะครับ จะให้เกิด4มุม ทำแพลตฟอร์มแยก4อัน หรือว่าจะหลายๆชั้น แล้วก็ให้มันมารวมตรงกลางนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องใช้ Endermite นะครับ เพื่อที่จะล่อเจ้าพวก Enderman เนี่ยให้มันรวมกันอยู่ดีนะครับ ผมไปหาดูมาหมดแล้ว มันต่างกันแค่แพลตฟอร์มวิธีการ ที่เกิด Enderman จริงๆนะครับผม ก็ใครที่อยากได้ฟาร์ม Enderman ก็ลองไปสร้างดูได้นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้ามาดูแล้วจบคลิปก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ